ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนที่แปดและดาวเจ้าเรือนที่หนึ่ง จุดที่แปดนั้นหมายถึงเรือนแห่งการเปลี่ยนแปลงเรือนแห่งการก้าวข้ามทรัพย์สมบัติที่มาจากผู้อื่นหรือมรดก จุดที่หนึ่งนั่นหมายถึงตัวตนสังขารบุคลิกภาพและการแสดงออกนะครับเมื่อดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้นะครับได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเกษตราธิบดี เกษตรสุขพฤษภสมทบตุลจะมีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐานทั้งข้าวเกลือเหลือล้นพ้นประมาณมีถิ่นฐานบ้านนาแลลาโพเดือนนี้จะได้ข้าวของถูกใจได้ของขวัญของฝากสิ่งมีค่าทางจิตใจ ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสได้ไปโรงแรมที่พักที่ท่องเที่ยวบรรยากาศธรรมชาติพักผ่อนหย่อนใจพักผ่อนหย่อนจิตบรรยากาศเริงรมย์หรูหราสวยงาม บางคนได้ทองคำได้เครื่องประดับได้ผ้าแพรนะครับ ต้องบอกว่าเรามาเจาะกันเลยดาวศุกร์นะฮะ เป็นดาวแห่งความรักความงามความสัมพันธ์เมื่อเข้ามาอยู่จุดที่หนึ่งจะส่งผลให้มีเสน่ห์และพลังดึงดูดมากขึ้น คุณอาจจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและความสามารถที่แสดงออกถึงบุคลิกภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณได้อย่างชัดเจนนะครับความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับคนรอบข้าง มันจะดีขึ้นและสูงขึ้นความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเพื่อนและคนใกล้ชิดมีความสนุกสนานและน่าดึงดูด ในช่วงนี้นะครับดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรักและความสัมพันธ์เนี่ยนะฮะที่สถิตอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับยังส่งผลให้มีโอกาสในการพบรักใหม่หรือความสัมพันธ์ ที่เรามีอยู่เดิมๆเนี่ยมันมีโอกาสพัฒนาให้แนบแน่นแน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับความรักในช่วงนี้จะเต็มไปด้วยความโรแมนติกและความเข้าใจซึ่งกันและกัน คุณอาจรู้สึกถึงแรงดึงดูดความเข้มข้นในความสัมพันธ์และมีโอกาสในการ สื่อสารความรู้สึกที่แท้จริงกับคู่รักอย่างเปิดเผยทำให้ความสัมพันธ์มีความสุขและเป็นบวกมากขึ้นดาวศุกร์ในจุดนี้นะครับยังเกี่ยวข้องกับ บางท่านได้ไปจัดการมรดกได้ไปยุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติที่มาจากคนอื่นบางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการจัดการเรื่องเงินและทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นๆนะครับหรือคุณอาจจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากคนรอบข้างรวมถึงอาจมีโอกาสดีในการลงทุนที่ดีนะครับนอกจากนี้ความสามารถในการเจรจาและสร้างข้อตกลงที่เป็นประโยชน์ในด้านของการเงินจะดีขึ้นคุณจะมีสัญชาตญาณในการรับรู้โอกาสทางการเงินและสร้างผลกำไร จากการลงทุนที่มาจากผู้อื่นได้ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับ มันยังเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงและการก้าวข้ามการเติบโตคุณจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกในชีวิตส่วนตัวคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงความคิดเป้าหมายอุดมการณ์หรือความเชื่อจะทำให้คุณเติบโตและพัฒนาตัวเองในช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาเหมาะสมในการพิจารณาและปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตและการเปลี่ยนแปลงในด้านของการทำงานการศึกษาและการสร้างสรรค์ทำให้คุณรู้สึกมีพลังและมีความสุขนะครับในดาวศุกร์ในจุดที่หนึ่งจะช่วยส่งเสริมความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่นด้วยการมีสร้างความสัมพันธ์ที่ดีจะส่งผลดีต่อการทำงานและความสำเร็จในโครงการต่างๆนะครับคุณจะสามารถสร้างทีมงานที่มีประสิทธิภาพและมีความสุขได้การเจรจาและการสื่อสารของผู้คนในที่ทำงานจะเป็นไปในทางที่ดีนะครับโดยเฉพาะหลังวันที่หกไปนะครับแต่ก่อนวันที่หกเนี่ยให้คุณระวังมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวบุตรบริวารหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือคนที่ใกล้ชิดใกล้ตัวคุณที่สุดนะครับอาจมีเรื่องให้ผิดเงื่อนไขผิดสัญญาหรือเอกสารคุณจะผิดพลาดมีปัญหาได้นะครับในเดือนนี้เนี่ยนะครับผมยังเห็นในมุมมองของดาวพุธที่เข้ามาทับดวงชะตา ดาวพุธเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนที่สิบสองนั่นหมายถึงเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นดาวเจ้าเรือนจิตใต้สำนึกการหลีกหนีและการสิ้นสุด และก็ดาวเจ้าเรือนที่เก้านะครับเป็นเกี่ยวข้องกับความเชื่อศาสนาและการเดินทางไกลฉะนั้นแล้วเมื่อดาวพุธเคลื่อนอยู่ตรงนี้หลังจากวันที่หกไป ท่านที่เกิดราศีตุลจะมีความสามารถในการสื่อสารและการแสดงออกความคิดและความรู้สึกได้ชัดเจนมากขึ้นคุณจะรู้สึกมีความคิดสร้างสรรค์มีพลังงานในการแสดงออกถึงตัวตนมากขึ้น ดาวพุธนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนที่สิบสองนะครับยังบอกถึงจิตใต้สำนึก อาจทำให้คุณต้องการสำรวจความรู้สึกภายในหรือการค้นหาความหมายที่ลึกซึ้งในชีวิตมากขึ้นคุณอาจจะรู้สึกถึงความต้องการในการใช้เวลาเงียบๆเพื่อคิดหรือทำความเข้าใจตัวเองอาจจะมีพื้นที่ส่วนตัวนะครับทำเพื่อทำเพื่อคิดเพื่อทำอะไรบางอย่าง นะรวมไปถึงว่าจะช่วยให้คุณสร้างโอกาสในการศึกษาและการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยคุณอาจจะมีโอกาสในการเข้าร่วมหลักสูตรการศึกษาใหม่ๆหรือได้อ่านหนังสือเล่มใหม่นะได้ดูช่อง โซเชียลทีวีใหม่ๆนะหรือว่าคุณมีโอกาสได้แรงบันดาลใจในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อและปรัชญา ช่วงนี้เหมาะกับการเดินทางเพื่อเรียนรู้หรือขยายประสบการณ์ใหม่ๆคุณอาจจะมีการเดินทางไปยังสถานที่ที่ คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมและความคิดใหม่ๆคือดาวเนี่ยมันยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่า มันจะช่วยให้คุณเนี่ย มีความสามารถในการสื่อสารและแบ่งปันความรู้ของคุณกับผู้อื่นได้ดีขึ้นด้วยนะครับใครเป็นผู้สอนเป็นนักถ่ายทอดอย่างเงี้ยนะฮะจะมีมุมดีๆ นะครับคุณอาจจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานหรือผู้คนในสังคมที่เห็นความสามารถในการสื่อสารและการใช้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ของคุณด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ใครที่แบบ คือเอาง่ายๆช่วงนี้ศึกษาศาสตร์แปลกๆเนี่ยดีโหราศาสตร์ปรัชญาความเชื่อต่างๆจะเข้าถึงได้ดี คุณอาจได้รับการปล่อยวางบางสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตหรือคุณอาจจะสิ้นสุดความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสมหรือคุณอาจต้องการที่จะเริ่มใหม่ อาจเกิดขึ้นคือมันจะมีอะไรบางอย่างที่ต้องปล่อยวางอะไรบางอย่างที่ต้องตัดทิ้งอะไรบางอย่างที่ต้องสิ้นสุดอะไรบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลงหรือคุณอาจจะมีโอกาสในการทำความเข้าใจอดีตกับปัจจุบันและนำมาเรียนรู้มาใช้ในการสร้างอนาคตที่ดีกว่าแบบนี้ก็ได้นะครับดาวพุธนะครับที่อยู่ในจุดนี้มันแปลว่าจิตวิญญาณและความเชื่อนะครับเข้ามาสถิตอยู่ตัวตนนะครับอาจจะทำให้คุณต้องสนใจในเรื่องของการค้นหาความหมายที่ลึกซึ้งมากขึ้นบางคนได้ฝึกปฏิบัติสมาธิได้ฝึกปฏิบัติเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณหรือการทำสมาธิการศึกษาปรัชญาการเชื่อมโยงกับสิ่งที่เหนือกว่า หรือประสบการณ์ ที่ลึกซึ้งนะครับจะเกิดขึ้นในช่วงดังกล่าวนี้นี่เป็นอิทธิพลของดวงดาว ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปดาวอาทิตย์ก็โคจรเข้าสู่จุดลาภจุด ดาวลาภะโคจรทับดวงชะตากลางเดือนเป็นต้นไป นะก็คุณอาจจะมีช่องทางรายได้ใหม่นับจากนี้ไปหนึ่งเดือน คือตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดไปเนี่ยดาวลาภะทับดวงเนี่ยไปหนึ่งเดือนเนี่ยบางคนถูกหวย บางคนมีช่องทางรายได้ใหม่นะครับ บางคนได้เดินทางไกลนะครับดาวการเงินคุณก็เดินอยู่จุดสุภาใครรอเงินจากผู้ใหญ่รอเงินจากต่างประเทศหรือใช้เงินไปกับการทำคุณงามความดีบริจาคอย่างเงี้ยมันจะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนดวงชะตาเข้าไปสู่สิ่งที่ดีแล้วหลังวันที่สิบเก้าดาวการงาน ก็โคดาวการเงินก็โคจรในเรือนการงานงานที่คุณทำก็ก่อเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือว่าคุณอาจจะมีการลงทุนเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับบางท่านอาจจะมีเรื่องเหนื่อยใจกับบุตรบริวารนะครับเพื่อนเพื่อนบางคนอาจจะห่างเหินออกไปเพื่อนไม่ดีก็จะได้ห่างออกในช่วงนี้ ฉะนั้นนี่ก็เป็นการพยากรณ์แบบรวมๆนะสำหรับท่านใดอยากจะเช็คดวงเนี่ย ก็ต้องไปจองคิวเอานะนะครับ นะแนะนำนะครับ ดูกับลูกศิษย์ก็ได้นะครับหรือท่านใดที่แบบว่าอยากจะได้เครื่องรางเนี่ยนะครับอย่างคนเนี้ยเขาดูดวงกับผมทุกปีนะ สวัสดีค่ะมีเรื่องมาแชร์ค่ะหนูทำงานอยู่ต่างประเทศเนี่ย ทำโรงงานมาสิบห้าปีแล้วค่ะเคยดูดวงกับอาจารย์ไว้แม่นมากตรงทุกอย่างพอดีหนูได้บูชาเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์มาด้วยปลายปีที่แล้วตอนนี้ชีวิตดีขึ้นมากหนูลาออกจากงานประจำแล้วค่ะพอดีทำธุรกิจที่นี่มีคนคอยช่วยลูกค้าเข้าเยอะมากหนูได้เงินมาก้อนใหญ่จากธุรกิจไม่ถึงปีเกือบยี่สิบล้านวางแผนอีกสามปีจะกลับไทยตอนนี้กำลังจะไปซื้อบ้านที่ดินไว้ให้แม่ที่เมืองไทยเนี่ย อาจารย์ทายมายี่สิบห้าข้อเกิดขึ้นหมดเลยค่ะไม่ถึงปีอาจารย์ทายแม่นมากได้เงินก้อนใหญ่และได้บ้านรถได้ธุรกิจใหม่ คนนี้เขาบูชาเครื่องรางเป็นยันที่เขียนจากวันเดือนปีเกิดไปด้วยนะครับแล้วก็ หลายอย่างนะเป็นเต่าสุวรรณกัจฉปะเนี่ยนะครับเป็นเต่าพระโพธิสัตว์สะสมบารมีเป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นพญาเต่า นะในชาดกที่ชื่อว่าสุวรรณกัจฉปะชาดกอันนี้จะหนุนดวงเสริมดวงทุกด้านชีวิตจะยืดยาวเหมือนเต่าอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองนะเต่าสุวรรณกัจฉปะ ท่านใดอยากจะได้เครื่องรางจากดวงชะตาจากยันนะจากเขียนจากดวงชะตาวันเดือนปีเกิดก็ลองสอบถามแอดมินนะนะครับเป็นการอุ้มดวงทุกด้าน หาฤกษ์ที่ดีในการเขียนยันนะครับเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ อันนี้ก็จะเป็น พระพิฆเนศรุ่นเศรษฐีนะครับรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์อันนี้รุ่นนี้เนี่ยพิธีกรรมดีมาก เพราะว่าผมเป็นคนศึกษาวิชาโหราศาสตร์มานานนะตั้งแต่อายุสิบสอง ซึ่ง ผมเนี่ยหาตำแหน่งดวงดาวที่มันเสริมในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองโดยตรงจริงๆพระพิฆเนศรุ่นนี้ก็เลยเรียกว่ารุ่นเศรษฐี บางคนได้ไปก็ถูกหวยเป็นล้านก็มีนะค้าขายดีก็มีนะครับ เนี่ยอย่างบางคนเนี่ยนะ เขาถูกหวยครึ่งล้านเนี่ยเนี่ยบางบางคนเนี่ยมีโชคสี่แสนบาทเขาก็ส่งมาให้ดูเนี่ยพระพิฆเนศรุ่นเนี่ยบูชาพระพิฆเนศรุ่นเศรษฐีไปปรากฏว่าได้โชคจากผู้ใหญ่สี่แสนบาทนะฮะ นี่ก็เป็นประสบการณ์นะ คนนี้บอกเนี่ยบูชาพระพิฆเนศเนี่ย ขอพรเกิดโชคใหญ่ พี่ถูกหวยต่างประเทศห้าแสนกว่าบาทนะครึ่งล้านอัศจรรย์มากๆพระพิฆเนศรุ่นนี้ยืนยันว่าพิธีกรรมคงดีจริงๆเพราะวันที่ได้รับมาสามวันแรกฝันว่าพระพิฆเนศมาเป่าหัวของพี่ด้วยเหลือเชื่อมากๆอันนี้ก็เป็นประสบการณ์หรือท่านใดอยากจะได้เป็นหนังสือนะเป็นคู่มืออันนี้เป็นการรวบรวมพระโพธิสัตว์และพระอรหันต์สี่สิบเก้าพระองค์นะเป็นอีบุ๊กพร้อมกับวอลเปเปอร์สวยๆสี่สิบเก้ารูปที่ออกแบบมาเพื่อความขลังและ ดึงดูดความมั่งคั่งโดยเฉพาะนะครับในหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นพระโพธิสัตว์และพระอรหันต์ทั้งหมดสี่สิบเก้าพระองค์ที่เป็นสายทิเบตเป็นสายมหายานทางพระพุทธศาสนานะมีตำนานความเชื่อวิธีบูชาบทสวดอย่างเงี้ยบทสวดนี้เชื่อว่าจะขจัดอุปสรรคปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายดึงดูดความร่ำรวยเนี่ย อันนี้ก็จะรวมอยู่ในนี้นะนะครับแล้วก็ได้เข้ากลุ่มเลขมงคลฟรีด้วยนะครับนะท่านใดที่สั่ง วอลเปเปอร์แล้วก็อีบุ๊กเล่มนี้วันนี้สวัสดีครับ